สวัสดีค่ะพลอยนะคะ โชว์รูม millenniumauto ค่ะ วันนี้มี X1 หนึ่งจุดแปด ดีเซล xLine สวยๆ คันนี้นะคะ มาแนะนำค่ะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ดีเซล xLine นะคะ แล้วก็จัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพาไปชมนะคะว่าสภาพจะสวยขนาดไหนไปชมเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นตัว xLine นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ หนึ่งจุดแปด ดีเซล xLine ค่ะ สไตล์การตกแต่งก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ จดทะเบียน สิบเจ็ด ค่ะ ลายล้อก็จะเป็นแบบ xLine นะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ ขอบกระจกตรงนี้ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็หลังคานะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวผลิตในแล้วนะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้านะคะ สามารถเตะเปิดเตะปิดได้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกล้องถอยหลังด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ก็จะมีหน้าหลังให้นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายค่ะสำหรับลูกค้าที่ชอบสไตล์การตกแต่งแบบ xLine นะคะ เรียบหรูดูแพงนะคะ ก็แนะนำเลยรุ่นนี้ตอบโจทย์ค่ะ ภายใน X1 ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ เดี๋ยวพลอยจะพาไปชมภายในค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ ดูแลรักษาง่ายค่ะ คันนี้ก็ทางศูนย์ก็ตรวจเช็คปรับสภาพตามมาตรฐานศูนย์เรียบร้อยนะคะ ประวัติดีค่ะ รถของเราส่วนมากก็จะเป็นรถที่ลูกค้ามาเทิร์นออกป้ายแดงนะคะ เช็คประวัติได้ทุกคันเลยค่ะ เบาะก็จะ memory ได้สองตำแหน่งนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะแบบพับได้ สี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็ สี่สิบ นะคะ มีแอร์ด้านเบาะหลังด้วยนะคะค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ บี เอส ไอ ค่ะ ใช้ได้ถึง วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สี่ ปี สองศูนย์สองสอง เลยค่ะ วารันตีก็ไม่จำกัดระยะทางนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น บาทค่ะ ถ้าตอนออกใหม่นะคะ คันนี้อยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ประหยัดไปล้านกว่าบาทแล้วค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถมือสองโชว์รูมนะคะ ก็เรียนเชิญค่ะ ชมรถจริงได้โชว์รูม millenniumauto นะคะ สาขาพระรามสามค่ะ จอดโชว์สวยๆแบบนี้อยู่นะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะมีคันไหนมาอัปเดตก็ติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ